สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จันทร์ที่ 6 พฤษภาคมนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลทำได้ดีนะครับเล่นดีเลย น่าเสียดายที่แบบมัน สายเกินไปแล้วนะครับหงแดงคงจะไล่อาร์เซนอลกับซิตี้ไม่ทันแล้ว แต่ก็สู้เต็มที่นะครับพยายามจะจบให้มันสวยที่สุดนะ ลิเวอร์พูลเมื่อคืนนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนทีมอยู่บ้างนะ กองหลังเจอร์ควอนซ่าลงตัวจริงนะครับเทรนต์ตัวจริงกองกลางมีเอนโดมีแมคคาลิสเตอร์มีฮาวิเอลเลียตนะครับกองหน้าโคดี้กักโปเล่นหน้าเป้า โมซาลาตัวจริงนะครับลุยส์ดิอาสลงอยู่แล้วนะ ส่วนสเปอร์สแนวรุกนะครับซนฮึงมิน ลงเล่นเป็นนัดที่300ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ซ้ายขวาก็คือเบรนแดนจอห์นสันกับเดยันคูลูเซฟสกี้นะ เปิดมาสเปอร์บุกเข้าใส่ก่อนนะครับทำได้ดี เริ่มเกมขึ้นมาแฟนหงนี่คือค่อนข้างจะเสียวเพราะว่าเฮ้ยทำไมสเปอร์เล่นดีนะแต่ลิเวอร์พูล กลับหาโอกาสยิงได้มากกว่า นาทีที่ 8 โมซาลาซัดชนคานนะครับ นาทีต่อมาโมยิงติดเซฟประตูบิคาริโอฮาวิเอเลียตซ้ำโดนคริสเตียนโรเมโรสกัดจากเส้นประตู เกมมันค่อนข้างจะแปลกคือสเปอร์นี่เล่นดีแต่ หาจังหวะจบไม่ได้นะครับ ต่อบอลได้นะครองบอลได้เยอะนะครับแต่ไม่มีจังหวะยิงเลย นาทีที่ 16ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำจากโมซาลานะ โคดี้กักโปโยนนะครับแล้วโม มงเข้าไปที่เสาไกลนะ ลิเวอร์พูลขึ้นนำ 1-0 นะครับประตูนี้ก็ คงจะคลายเครียดไปเยอะนะครับ เพราะโมในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย <laughs> มันเจอประเด็นในเรื่องแบบทะเลาะกับเยอร์เก้นคล็อปอะไรเงี้ยนะ แต่พอกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงและยิงประตูได้เนี่ยโอเคไอ้เรื่องนั้นก็ค่อยๆลืมกันไปนะครับก็เป็นเรื่องที่ดีครับท่านผู้ชมครับโมซาลายิงสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกเป็นประตูที่ 9 เป็นนักเตะหงส์ที่ยิง ท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้มากที่สุด ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ลิเวอร์พูลยังมีโอกาสต่อเนื่องครับนาที 22 ลุยส์ดิอาสลุยเข้าไปยิงแต่วิคาริโอออกมาบล็อกเอาไว้ได้นะครับลิเวอร์พูลก็ไล่ press นะครับไล่ press ทำลายเกมของสเปอร์ไปสเปอร์ต่อบอลมาพอมันถึงหน้าเขตโทษก็เสียแล้วนะครับแล้วกองหลังทีมตราไก่เนี่ยค่อนข้างจะหละหลวมเหมือนกัน ต่อบอลได้เกมรุกใช้ได้นะครับ แต่กองหลังไม่ดีนะ นาที 44 ฮาวิเอเลียตยิงติดเซฟประตูวิคาริโอจนกระทั่งนาทีสุดท้ายของครึ่งแรกนะครับหงแดงมาได้ประตูที่ 2ลูกนี้โมซาร่ายิงโดนวิคาริโอปัดออกมานะครับและแอนดี้โรเบอร์สันซ้ำจ่อๆเข้าไป ครึ่งแรกลิเวอร์พูลนำ 2-0 ครึ่งแรกเนี่ยตราไก่สเปอร์ได้ยิงหนเดียวไม่เข้ากรอบด้วยนะครับค่อนข้างจะน่าผิดหวังอยู่นะ มาครึ่งหลังลิเวอร์พูลก็ลุยต่อเนื่องนะครับและได้ลูกที่3เร็ว ขึ้น 3-0 เร็วนะครับนาที50ลูก3นี่ลิเวอร์พูลไล่ press นะครับ โมซาร่ากับฮาเวียร์เลียด ไปไล่บี้เอเมอร์สันรอยาวก็ดื้อครับเตะทิ้งมันก็ไม่ทิ้งนะมันก็ครองบอลอยู่ได้นะครับโดนบี้มา2คนสุดท้ายเสียบอลฮาวิเอเลียด เลี้ยงไปโยนให้โคดี้กักโปมงเสียบมุมนะ พิดดี้ก็ขึ้นสูงดีนะครับแล้วมงกดลงพื้น วิคาริโอหมดสิทธิ์นะ ลิเวอร์พูลทิ้งห่างไป3ลูกนะครับสเปอร์เนี่ยมาได้โอกาสจังๆนาที54จากลูกที่ เบรนนันจอห์นสันมงนะครับแต่ไปตรงตัวอาลีส่ง นาที59ลิเวอร์พูลได้ประตูที่4ครับจากฮาวิเอเลียตลูกนี้ยิงสุดสวยเลยเป็นหนึ่งในประตูที่ สวยสุดของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้นะครับ ฮาวิเนี่ยมันเลี้ยงตัดเข้ามาเลี้ยงจากขวาตัดเข้ามา แล้วกดด้วยอีซ้ายนะครับบอลไซด์โค้ง ปั่นไซด์เสียบสามเหลี่ยม หมดจดจริงๆพระพา <laughs> นำขาด4-0นะครับพอนำ4ลูกทยอยเปลี่ยนตัวสิจ้ะ <laughs> ทยอยเปลี่ยนตัวจ้ะสลับกันเล่นนะ ครับบอกอ่ะกันลงไปโจโกเมสลงไปแทนแอนดี้โรเบอร์สันสเตฟานบาเชติช ลงไปแทนเอนโดนะครับไรอันกราเวนแบก ลงไปแทนแมคคาลิสเตอร์น้องนุ่นนนเยสลงไปแทนลุยส์ดิอาส ดอมโซบอสไลแทนฮาวิเอเลียตอันนี้คือช่วง20นาทีสุดท้ายก็ทยอยเปลี่ยนนะครับ ส่วนสเปอร์ส่งริชาร์ลิซอนกับ เจมส์แมดดิสันลงแทนโรดริโกเบนตันเคอร์แล้วก็ เดยันคูลูเซฟสกี้นะครับ20กว่านาทีที่เหลือเนี่ย ลิเวอร์พูลนำห่าง4ลูกก็ผ่อนลงไปหน่อยนะครับ โดนเลย <laughs> พอผ่อนลงไปก็โดนซะนาที72ริชาร์ลิซอนยิงไล่ขึ้นมาเป็น4-1นะครับ เบรนนันจอห์นสันเปิดริชาร์ลิซอนเข้าฮอสโล่งๆเริ่มประมาทละ <laughs> เกมรับเริ่มประมาทละประกบละรวมนะครับโดน 4-1 นาที77ตาไก่ไล่มา 4-2 จากซนฮึงมินนะ อันนี้นี่คือร้านกราเวนแบกยืนไม่ยอมประกบเลยยืนว่างๆนะ ซนจะ ยิงก็ยิงไป <laughs> ซนฮึงมินคือมีเวลาเหลือเฟือเลยนะครับยืนยิงลูกนี้เข้าไปเสียบมุมเป็น 4-2 ลิเวอร์พูลเนี่ยสมาธิหลุด นะขาดวินัย ไม่ยอมประกบตัวนะครับจาก 4-0 เหลือ 4-2 มันต้องกลับมาเหนื่อยอีกรอบหนึ่งต้องกลับมาบุกนะครับนาที 80 โมซาร่าได้ยิงจ่อๆน่าจะได้ประตูที่5แต่โมแบบมันเหมือนไม่เน้นนะมันสมาธิมันไม่เอาแล้วมันนำห่าง ยิงผิดนะครับยืนอยู่หน้าประตูเลยจ่อๆเลยไม่ได้ครับ นาที 17 สเปอร์เกือบได้ลูก 3 ริชาร์ลิซอนเนี่ยยิงนะครับยิงดีเลยยิงเล่นทางแต่อาริซงปัดเอาไว้ได้ ลูกนี้ถ้าเข้าไปแล้วก็ ได้ <laughs> เสียวกว่าทั้งแอนฟิลด์แน่นอน นะ ริชาร์ลิซอนลงมาป่วนเกมรับลิเวอร์พูลเลยครับท่านผู้ชมครับยังดีที่ลูกนี้อาริซงช่วยไว้ได้นะครับ จบเกมลิเวอร์พูลชนะสเปอร์ไป4-2 เก็บเพิ่มเป็น78คะแนน ตามจ่าฝูงอาร์เซนอล5คะแนนนะครับก็อย่างที่บอกก็คือพยายามจะทำให้มันดีที่สุดนั่นแหละนะครับ เหลืออีก2เกมลิเวอร์พูลต้องไปเยือนวิลล่า นัดสุดท้ายเจอวูฟก็พยายามจะชนะรวดนะครับ เพื่อส่งเยอร์เกนคล็อป พูดถึงโมซาร่าหน่อยครับฤดูกาลนี้โมยิง ไปแล้ว25ประตูรวมทุกถ้วย14แอสซิสต์นะครับ ยิง25จ่าย14อันนี้คือรวมทุกถ้วยแต่ถ้านับเฉพาะพรีเมียร์ลีกนี่ยิง18จ่าย10โมซาร่าทำสถิติเป็นนักเตะคนแรกของพรีเมียร์ลีกที่ยิง10ประตูขึ้นไปและแอสซิสต์10ครั้งขึ้นไป3ฤดูกาลติดต่อกัน อันนี้คือโชว์ความสม่ำเสมอนะครับ ยิง10ลูกขึ้นไปและแอสซิสต์10ครั้งขึ้นไป3ปีติดต่อกันนี่คือโมซาร่านะครับ ลิเวอร์พูลได้3แต้ม เชลซีก็3แต้มเหมือนกันเมื่อคืนนี้เชลซีเล่นลอนดอนดาร์บี้เจอกับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ เวสต์แฮมนี่เป็นทีมที่ประเภทแบบถ้าแพ้นี่คือ ปล่อยไหลเลยนะ <laughs> เจอไป5ลูกเนี่ยเมื่อคืนนี้นะครับขุนค้อนยับเยินจริง <laughs> ช่วงนี้จะไปทุบใครเขาทุบหัวตัวเองดีกว่านะเวสต์แฮมเนี่ยนะ <laughs> เชลซีเขาเน้นกว่าเพราะเชลซียังมีลุ้นไปบอลยุโรปอยู่นะครับท่านผู้ชมครับลุ้นไปคือไม่ยูโรปาลีกก็คอนเฟอเรนซ์ลีกนี่แหละนะ เชลซีนัดนี้เตียโกซิวาหายเจ็บลงตัวจริงเฉยเลย ตอนแรกคิดว่าจะปิดเทอมยาวไม่ได้เล่นอีกแล้วอำลาไปแล้วถ่ายคลิปร้องห่มร้องไห้ลาแฟนไปแล้วจบฤดูกาลนี้ย้ายทีม นะแต่เมื่อคืนลงตัวจริงซะงั้นนะครับก็โอเคคงจะเล่นได้จนจบเนี่ยนะครับ เตียโกซิวาลงนะแนวรุกมีโคพาเมอร์โนนี่มาดูเอเก้มิคาโลมูริกนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ส่วนเวสต์แฮมเนี่ย ผมว่าแนวรุกนี่คือดีเลยนะโมคูดุสจารอดโบเวนลูคัสปาเกตามิเคลอันโตนิโอนะครับ แต่กลายเป็นว่าเล่นจริงๆแหละเชลซีดีกว่าเยอะเลย <laughs> นาทีที่15เชลซีได้ประตูขึ้นนำจากโคพาเมอร์นะครับยิงหนาวหนาวยิงแล้วหนาวโคขี้หนาวนะครับนิโคลัสแจ็กสันยิงติดบล็อกแล้วโคพาเมอร์ยิงซ้ำเข้าไปขึ้นนำ 1-0 เวสต์แฮมเองก็มีโอกาสนะครับนาทีที่ 17 จารอดโบเว่นมงชนคานนะครับมงปุ้งชนคานเด้งออกมานะ ก็กินคานไปนะครับขณะที่เชลซีเขาเน้นเน้นเนื้อเนื้อนาที 30 เชลซีได้ลูก 2 นะครับจากคอนเนอร์กาลาเกอร์วอลเล่เข้าไปสวยงามอีก 6 นาทีต่อมาไหลไปเป็น 3-0 คราวนี้โนนี่มาดูเอเก้นะครับมงจ่อๆ ดิโก้ซิวาเลยมงลูกเตะมุมชงให้นะครับแล้วโนนี่ก็มงสบายๆเลย 3-0 ช่วงปลายครึ่งแรกขุนค้อนพยายามบุกนะครับจอร์ดโบเว่นวอลเล่ชนคานอีกทีหนึ่ง มันแม่นคาน <laughs> 2คานนะครับจอร์ดโบเว่นในครึ่งแรกนะยิงชนคานไป2ครั้งทั้งมงทั้งยิงนะครึ่งแรกเชลซีนำ 3-0 ครึ่งหลังลงมานาที 48 นะครับ เชลซีได้ประตูที่ 4 โนนี่มาดูเอเก้เปิดนะครับและนิโคลัสแจ็กสันยิงง่ายๆ tap in เข้าไป หลังเวสต์แฮมเละตุ้มเป๊ะจริงๆมาพา หลุดแล้วมือหลุดลุ่ยจริงๆนะ เชลซียังลุยต่อนะครับมาดูเอเก้หลอกยิงเสาแรกแต่เอาฟอง อาเรโอล่าปัดเอาไว้ได้นะครับนาที 66 นะ ช่วงท้ายเกมเวสต์แฮมก็พยายามนะครับจอร์ดโบเว่นยิงชนคานเป็นครั้งที่ 3 ในเกมนี้ นัดเดียวยิงชนคาน 3 ครั้งนะครับจอร์ดโบเว่น <laughs> มง 1 ยิง 2 นะครับ นาที 80 เชลซีได้ประตูที่ 5 นะครับนิโคลัสแจ็กสันหลุดเดี่ยวเข้าไปยิง หนีเคิร์สซูมานะครับซูมามันเช็คล้ำหน้าไม่ดีนะ นิโคลัสแจ็กสันหลุดเดี่ยวนะครับ เกมนี้แจ็กสันทำไปเดียว 2 ลูกเชลซียำเวสต์แฮม 5-0 นะครับ มีลุ้นไปยุโรปนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไบรตันชนะแอสตันวิลล่าไป 1-0 เจ้าเปโดรพังประตูชัยนาที 87 ยิงจุดโทษไม่เข้านะครับยิงจุดโทษปั้งประตูโรบินโอเซนปัดออกมา แต่เจ้านั้นโหม่งซ้ำเข้าไปนะครับ เก็บ 3 แต้มได้สักทีนะครับไบรตันช่วงหลังฟุบเหลือเกิน <laughs> สรุปคะแนนอาร์เซนอลจ่าฝูงนะครับ36 นัด 83 แต้ม อันดับ2แมนซิตี้35 นัด 82 คะแนนตามหลังแค่แต้มเดียวนะครับ ซิตี้แข่งน้อยกว่า 1 นัด เพราะฉะนั้นซิตี้ยังเป็นฝ่ายคุมเกมนะครับถ้าชนะรวดใน 3 นัดที่เหลือซิตี้ก็เป็นแชมป์ไปนะ แมนซิตี้ตอนนี้คือโอ้โห ทีมที่จะเป็นแชมป์เนี่ยทีมระดับแชมเปี้ยนเนี่ยในเวลาที่แบบ มันจำเป็นต้องชนะเวลาเข้าด้ายเข้าเข็มเนี่ย มันทำได้ง่ายๆเลยนะแมนซิตี้นะครับประสบการณ์คุณภาพอะไรพวกเนี้ย นะเชื่อถือได้จริงๆนะครับ ในส่วนของบุนเดสลีกาเยอรมัน ทีมแชมป์ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนี่คือฉุดไม่อยู่จริง <laughs> ฉุดไม่อยู่จริง เมื่อคืนนี้บุกไปถล่มไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตถึง5-1นะครับ เลเวอร์คูเซ่นทีมห้างขายยาเนี่ยทำสถิติไม่แพ้ 48 นัดรวมทุกถ้วยในฤดูกาลนี้ 48 นัดที่เขาเล่นมารวมทุกถ้วยท่านผู้ชมครับชนะถึง 40 นะ เสมอแค่ 8 เกม ทั้งบุนเดสลีกาบอลถ้วยเยอรมันเดฟเบโพคาวแล้วก็ยูโรปาลีกเนี่ยนะครับ เล่น 3 ถ้วย แข่ง 48 นัดชนะ 40 สุดยอดนะ แล้วการที่ไม่แพ้ 48 นัดติดต่อกันเนี่ยมันก็คือ ทำได้เท่ากับสถิติไม่แพ้มากที่สุดของบอลยุโรปนะครับ ก่อนหน้านี้เบนฟิก้านะครับเคยไม่แพ้ 48 นัดติดต่อกันในช่วงปี 1963 ถึง 1965 นะ ปี 65 นี่คือผมเกิดนะ คือยุคนั้นเลยเบนฟิก้ายุคทอง นะครับยุคคลาสสิกเลย นะตอนนี้ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นทีมคุณชายชาบี้อลองโซทำสถิติเท่ากับเบนฟิก้ายุคคลาสสิกแล้วนะครับ แล้วนัดหน้าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะเจอกับโรม่าในยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 วันพฤหัสนี้นะครับ ถ้าเลเวอร์คูเซ่นไม่แพ้ ก็จะทำสถิติใหม่ทันที กลายเป็นเจ้าของสถิติไม่แพ้นานที่สุด ของบอลยุโรป ที่ระเบิดไปเลย <laughs> ก็ชมนึกดูอันนี้คือเป็นเรื่องพิเศษมากเลยนะคือถ้าบาเยิร์นมิวนิกทำได้ไม่แปลกถูกป่ะเพราะเขาคือบาเยิร์นไง แต่นี่คือทีมห้างขายยา ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่เคยเป็นแชมป์เยอรมันมาก่อนเลย ได้ปีนี้ครั้งแรกโอ้โหแล้วทำสถิติคิดดูขนาดนี้ ไม่แพ้ 48 นัด ฤดูกาลนี้นะ สุดยอดจริงนะครับท่านผู้ชมครับ ลุ้น3แชมป์ผมว่ามีสิทธิ์ได้เยอะอยู่นะ ได้ไป1คือบุนเดสลีกานะครับ ยูโรปาลีกเนี่ย นัดแรกเนี่ยบุกชนะโรม่ามาแล้ว 2-0 พฤหัสนี้ เขาเล่นในบ้านตัวเองนะครับ เล่นในบ้านตัวเองนะ อีกถ้วยหนึ่งคือเดฟเบโพคาวนะครับจะชิงกับไกเซอร์สลาวเทิร์น 25 พฤษภา เหนือกว่าเยอะเลย <laughs> ปีนี้คือปีทองจริงๆเลยนะครับแล้วผม อย่างหนึ่งที่ผมเสียดายมากเลยในฤดูกาลนี้คืออะไรรู้ไหมท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้ซื้อเสื้อไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นว่ะ เสื้อมันสวยมากเลยนะเสื้อห้างขายยาเนี่ยที่มันเป็นตาแบบกากบาทตรงเนี่ยตรงหน้าอกเนี่ยผมชอบมากเลยนะ แต่หาซื้อไม่ได้แล้วไม่มีแล้วนะครับ รู้สึกว่าช่วงหนึ่งอาลิเคยเอาเข้ามานะแต่ว่าซื้อไม่ทันนะ <laughs> ยิ่งสาขาน้อยไปหน่อยไกลบ้านเหลือเกินซื้อไม่ไหวนะครับจะสั่งซื้อก็ ตอนนั้นมันไม่ทันแล้วมันไม่มีไซส์ไงนะ เสียดายจังเลยผมชอบมากเลยสวยนะครับสีดำแล้วก็กากบาทสีแดงตรงเนี้ย สุดเท่เลยนะ <laughs> ปิดท้ายด้วยเรื่องของอะไรดีเรื่องของ ลิเวอร์พูล คืนนี้ผมเช็คข่าวนะครับมีข่าวว่าบาร์เซโลนาอยากซื้อดาวิดนูนเยส ไปแทนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ นะเจ้าน้องนุ่นไปแทนเลวานดอฟสกี้กันเลยทีเดียวนะครับ น้องนุ่นเนี่ยเหลือสัญญากับหงส์ถึงปี 2028 เหลืออีกหลายปีเลยนะครับ แต่อนาคตมันไม่แน่นอน เขาบอกว่าคือถ้าซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลขายโมซาร่าได้เงินเข้ามาเนี่ยนุ่นก็น่าจะได้อยู่ต่อ <laughs> แต่ถ้าโมอยู่นุ่นอาจจะไปนะครับ <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้นะครับคืออาจจะไปคนหนึ่งไม่โมซาร่าก็ดาวิดนูนเยสนะ บาร์เซโลนาเนี่ยเขากำลังปรับโครงสร้างเงินเดือนนักเตะใหม่เพราะว่าโดนลาลีกาสเปนกำหนดเพดานเงินเดือนไว้ ไม่เกิน174ล้านปอนด์ ทีนี้เลวานดอฟสกี้วัย35เนี่ยรับค่าเหนื่อยสูงสุดในทีมนะครับ ถ้าจะ ลดเงินเดือนให้มันต่ำลงมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องขาย คนที่ได้ค่าเหนื่อยสูงสุด นะ ปล่อยเลวานดอฟสกี้ไปอายุมากแล้วไง35แล้วอ่ะใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าขายเลวานไปก็เอานูนเยสมานูนเยสรับค่าเหนื่อยถูกกว่านะครับ ตอนนี้น้องนุ่นนี่รับจากหงส์สัปดาห์ละประมาณ 140,000 ปอนด์นะครับ บาร์ซ่าบอกจ่ายได้สบายๆมาเหอะอะไรเงี้ย นูนเยสเองฤดูกาลนี้ถึงยิงไป18ลูกแต่ฟอร์มก็อย่างที่เห็นนี่แหละคือไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับ เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ลิเวอร์พูลอาจจะตัดใจเปลี่ยนแปลงนะครับ จริงนูนเยสเนี่ย ถ้าปีหน้าอยู่ต่อผมว่าก็ โอเคนะคือให้โอกาสอีกสักปีหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้โดนคนโจมตีเยอะบอกว่าอยู่มา2ปีแล้วได้แค่เนี้ย ปีที่2มันควรจะดีขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่านูเยสก็คือไม่ใช่แบบประเภทเครื่องจักรถล่มประตูแต่แรกนะครับแต่ถ้าขายไปซัมเมอร์นี้ก็เสียดายนิดหนึ่งเพราะอายุยังไม่เยอะไง ยังพอปั้นได้นะครับ ไม่รู้สิก็แล้วแต่กุนซืออาร์เน่สล็อตนะครับ แต่ อย่างที่เขาวิเคราะห์ก็คือ น่าจะไปคนหนึ่งไม่นูนเยสก็โมซาร่านะครับ ต้องเลือกเอานะ แล้วก็ คือถ้าไปคนหนึ่งก็หาตัวใหม่มาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งนะ <laughs> ซัมเมอร์นี้น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับดูกันต่อไปโอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับพรุ่งนี้กลับมาคุยกันต่อเหมือนเดิมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ